พาดหัวข่าววันนี้ หวยฮานอย ฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมารับชมแนวทางหวยฮานอยเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้ Channel แนวทางฮานอยจากคุณชาติวิ่ง เก้า ยาวๆไปเลยครับ เลขสองตัว เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด รอง สองสี่ สองห้า สองเจ็ด สองแปด ครับ แนวทางจากคุณต้น วิ่งรูด ศูนย์ ห้า แปด เด่น ห้าหก เก้าศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าเก้า หกเก้า หกศูนย์ เก้าศูนย์ เด่นล่าง ศูนย์ เก้าแปด ศูนย์เก้า ศูนย์แปด เก้าแปด เก้าเก้า ครับ ฮานอยพิเศษ สี่ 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 หก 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 สองตัว สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกเจ็ด เน้น ห้าสี่หก ห้าสี่ ห้าหก สี่หก รูดสี่ยาวๆครับ แนวทางฮานอยกำลังวันเสาร์ เลขสองตัว สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ด เก้าแปด สามสอง สามห้า สามเจ็ด สามเก้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ครับ แนวทางฮานอยบนล่างสองตัว แปดเจ็ด หกแปด สี่เจ็ด สี่หก เจ็ดหก สามเจ็ด เลขสามตัว หกสี่เจ็ด หกแปดเจ็ด สี่ แปดหก หกสามเจ็ด ครับ แนวทางฮานอยสองตัว สองสี่ หกสี่ ครับ แนวทางฮานอยจากคุณวิลา วิ่งลูด หกสาม แนวทางฮานอยจากเพจอ้อมเบอร์มงคลสอง วิ่งลูด สองเจ็ด สองตัว สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองแปด สองเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ครับ แนวทางฮานอยพิเศษแม็กมหาเฮง สองตัว สี่สาม ห้าสาม สามสี่สาม สามห้าสาม ครับ